แล้วมันเป็นสี ทำไมเคียงคุงระบายแต่สีเหลือง ต่อใช้สีเขียว ไม่ใช้สีอื่นเราใช้สีเขียวด้วย
โอ้ระบายสีเหรอครับ
ใช่
ระบายสีเอาของอะไรเอ่ยตัวอะไรครับ
ก็ระบายสีหุ่นยนต์ครับ
หุ่นยนต์ครับ
ก็ เนี่ยเห็นไหมมันเป็นหุ่นยนต์ออปติมัสบับเบิลบี
ออปติมัสกับอะไรเอ่ย
กับบับเบิลบี
อ๋อบับเบิ้ลบีโอ้อ้าวใคร เก่งพี่บุ๊กเก่ง พี่บุ๊กเก่งกว่าน้องพี่บุ๊กพาน้องทำ
ครับ
ระบายสี น้องหัดกับพี่บุ๊ก ทำกันยังไงระบายสี วันหยุดของเด็กๆนะครับ ช่องเป็นตาซิแตก Channel ขอนำเสนอวันนี้ วันหยุดของเด็กๆระบายสี การระบายสีทำให้พี่บุ๊กเป็นยังไงครับ
สนุก
สนุกอ๋อครับน้องล่ะน้องสนุกไหม น้องชอบไหมครับ ชอบครับ
แล้วเราก็ไปไดโนเล่นก้อนหิน วิ่งเล่นก้อนหินสนุกด้วย
อ๋อครับวิ่งเล่นก้อนหินสนุกด้วยครับ
ใช่
ระบายสีช่วยกันครับ เอาพี่บุ๊กถนัดซ้ายเหรอครับ พี่บุ๊กถนัดซ้ายแล้วน้องล่ะถนัดซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
น้องถนัดขวา
ไม่ใช่น้องซ้าย น้องซ้าย
ใช่เหรอ
เป็นบอล
วันหยุดใช้เวลา ว่าง ให้เกิดประโยชน์โดยการ ระบายสี
ให้สวยงาม
ให้สวยงามโอ้เก่งมากครับพี่บุ๊กเก่งมาก น้องระบายสีอะไรครับ
ระบายสีของ
ทำไปเรื่อยๆครับ เบอร์ลินตอนนี้กี่ขวบครับเบอร์ลิน
3 ขวบครับ
3 ขวบแล้วพี่บุ๊กล่ะ
5 ขวบ
อ๋อพี่บุ๊ก5 ขวบครับโอเค
พอตายแล้วใกล้จะ6 ขวบแล้ว
อ๋อครับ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 เก่งมาก ทำต่อไป
ระบายตรงนี้มาพี่บอก นี่ระบายก่อนนะ ระบายแล้วพี่จะระบายตรงอื่นแล้ว
ไม่ไม่ดิไม่เอาต้องระบายหน้านี้ให้เสร็จให้น้องทำเสร็จด้วยพี่บุ๊กก็ระบายของพี่บุ๊กไปหน้านี้ก็ให้น้องระบายไปเมื่อกี้น้องยังทำไม่เสร็จ
ผมยังทำไม่เสร็จรอให้น้อง
ครับช่วยกันช่วยกัน
ทำเสร็จก่อน
ช่วยกันครับ แล้วระบายสีสลับสีเนี่ยเอาตามอะไรเอ่ยหรือตามจินตนาการ
ตามจินตนาการครับ
ตามจินตนาการอ๋ออยากได้สีไหนเราก็ระบายเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนนี้เริ่มนอนระบายแล้วครับ
ปวดขา
ปวดขา ปวดขานะปวดขานอนระบายไปเลย
น่าให้ทีเดียว
ตอนนี้เป็นการระบายสี ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะ เนี่ยที่กำลังระบายอยู่เนี่ยครับ
เนี่ยเหรอ
ครับ
Transformer ครับ
Transformer ครับ
ก็หัว Transformer
อืม
แต่หัวไม่เหมือนกันเฉย
อ๋อครับ น้องระบายสวยๆน้องดูพี่บุ๊กดูพี่บุ๊กเขาจะระบายในช่องนะครับไม่ได้ระบายแบบ เลอะ น้องต้องแบบระบายในช่อง เห็นพี่บุ๊กระบายไหมพี่บุ๊กก็จะไม่ระบายออกนอกช่องครับ วันหยุดกิจกรรม นอกจากไปกิน ไอศครีมเสร็จใช่ไหมครับมาดูการ์ตูน
แล้วก็ระบายสี
แล้วก็ระบายสีโอ้เก่งมาก
แล้วก็มานอน
เลยครับอ๋อแล้วก็นอนด้วย
ระบายแบบนี้เหรอคุณตา
ครับระบายเห็นไหมเห็นไหมเห็นพี่บุ๊กไหมพี่บุ๊กจะระบายในช่องของพี่บุ๊กพี่บุ๊กจะไม่ระบาย
เบอร์ริวก็ระบายในช่องของเบอร์ริว
คือไม่ได้ออกนอกช่องไงก็หมายถึงว่าแบบอยู่ช่องไหนก็ช่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมครับ
ตาดูนี่
หืม
ดูน้อง
ครับครับครับ เนี่ยต้องเห็นไหมเห็นพี่บุ๊กไหมเนี่ยพี่บุ๊กจะเนี่ยระบายในช่องของใครของมันเห็นไหมไม่ได้ออกนอกช่อง น้องระบายเนี่ย น้องต้องแบบอยู่ในช่อง
แต่มันไม่อยู่ในช่อง
น้องเปลี่ยนสีบ้างสิทำไมมีแต่สีแดงอย่างเดียวอ่ะ เอาปิดฝาไว้ครับ
คุณตาครับพวกเลยตรงรูปอยู่ในการ์ตูนตรงนี้มันเป็นสีแดงหมดเลย
ครับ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 
ต้องใช้สีแดงหมด เอาเมื่อสีมันเป็นอะไรเนี่ย สีของมันไม่เป็นอะไร ทำไมสีแดงเป็นแบบนี้ ตาตรงนี้มันเขียนมือได้
อืม เอออย่าไปเขียนมือมันจะเลอะมือครับ
เสือ ครับที่ในโทรโทมัสบอกว่ามีเสือ
ระบายเสร็จเดี๋ยวค่อยดูระบายเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดใหม่
แล้วสีเหลือง
ระบายให้เสร็จก่อน การระบายสีก็เป็นการฝึกสมาธินะครับของเด็กๆแล้วก็ ของ
ทำไมสีแดงมันระบายแบบนี้ได้
เบอร์ลินก็
ไม่รู้ดิ
ฝึกข้อมือนะครับ น้องยังข้อมือไม่แข็ง
น้องจะระบาย ตรงนี้กับไม่ใช่มันหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วเนี่ยนี่ระบายหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วนี่มันระบายตัวนี้ช่วยพี่บุ๊กนะ มันระบายตัวนี้ตัว น้องมาช่วยพี่บุ๊กด้วยเห็นไหมพี่บุ๊กระบาย การฝึกสมาธิ เด็กที่สมาธิสั้น เล่นแต่เกมเล่นแต่มือถือนะครับ
เราต้องระบาย
มาระบายสีฝึกสมอง ฝึกสมาธิ นี่เป็นความชอบของเด็กๆ วันหยุด เลิกเรียนมาทุกวันก็มีการบ้านทุกวันใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ แล้วช่วงนี้ไม่มีการบ้านน้องทำอะไร
ครับ ก็วันนี้ถ้าไม่มีการบ้านก็ต้องฝึกสมองก็ต้องระบายสีในสมุดก็ได้
อ๋อครับ เก่งมากครับ
เราอยากมีการบ้าน
ตาดูนี่ดูนี่ตา
ครับ ครับครับครับ
ไม่ใช่สีเขียวสีเขียวไปหมดเลย
อืม
ไม่ใช่สีอื่นเหมือนพี่ดูดิ
อืม
ทำไมเลยระบายทั้งหมดอะ
บางครั้งพี่ก็เป็นคนเริ่ม น้องก็มาช่วย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนเรียนมาบุ๊ไม่มีใครมาช่วยบุ๊ระบายออติมันก่อน
อ๋อครับครับ จะได้ไม่เหงา มีเพื่อนเล่น
ครับ ไม่ใช่ครับเวลาบุ๊มาระบายสีคนเดียวพี่บุ๊มาระบายออติมันบุ๊ก็ยังสนุกเหมือนเดิมถ้าระบายตัวอื่นมันจะบุ๊ก็เหงาดิ
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
ก็บุ๊มีเพื่อนก็คือออติมัส
ครับ
พี่บูมีเพื่อนแล้วก็คือบับเบิ้ลบีนั่นเอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่บาบูบีพี่ระบายสีออติมัสก่อนเลย
นี่เหรอ
ไม่ใช่ นี่เนี่ย นี่
นี่เหรอ
ไม่ใช่ พี่ระบายตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนี้
มันเป็นตัวเดียวกันไหม
แล้วอันนี้ คือบบับเบิ้ลบีไหม ฉันจะระบายบับเบิ้ลบีเบอร์
เอาน้องไม่ช่วยพี่บุ๊กอ่ะ น้องเสร็จยังอ่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จได้ไง พี่บุ๊กยังไม่เสร็จเลย มันยังไม่เสร็จอ่ะ ช่วยกันสิครับ
ไม่ต้องช่วยไม่ได้ครับบุ๊กระบายไหวครับ
ก็อยากให้น้องฝึกด้วยไง น้องจะได้มีสมาธิ น้องจะได้ฝึก
แล้วเสร็จมันก็ไปเขียนกำแพงได้
ไม่ได้ไม่ให้เขียนกำแพง
แล้วก็ไม่อยาก
คืออยากเขียนเราต้องมาเขียนในสมุดเข้าใจไหมครับมาเขียนในกระดาษ เนี่ยดูตามผนังบ้านมีแต่รอย ฝีมือใครเนี่ย อะ
เราฝีมือเบอร์
ฝีมือเบอร์ลิน
ใช่
เต็มไปหมด
นี่ มีสีม่วงเต็มเลย
ห้ามเขียนเข้าใจไหมครับ
ฝีมือเบอร์ลิน
ฝีมือเบอร์ลิน
ใช่
ให้ตีไหม
ให้ตีเลยครับ
เนี่ยฝีมือใคร
แต่มันไม่ใช่ ฝีมือพี่นี่แหละ
ฝีมือพี่ <laughs> นี่ดูดินี่ที่ไหนบ้างอ่ะดู ฝีมือใครเนี่ย ฝีมือใครเนี่ยเขียน ฝีมือใครครับ ใครเขียน
แล้ว พี่บุ๊กก็ด้วยพี่บุ๊ก
พี่บุ๊กก็ด้วย น้องก็ด้วย
ไม่ใช่ครับคุณตา
ต่อไป
ฝีมือเบอร์ลินอยู่ตรงนี้
จะเขียนอีกไหม เวลาจะเขียนต้องเขียนในกระดาษเข้าใจไหมครับ
นี่ไงฝีมือเบอร์ลินเต็มเลย
นั่นแหละ แล้วตรงนั้นอ่ะใครตรงนั้นอ่ะข้างประตูบ้านใคร
เบอร์ลินเบอร์ลินเป็นคนเขียน
นี่ ฝีมือใครเนี่ย
ฝีมือเบอร์
ฝีมือใครครับ
แล้วก็ฝีมือพี่บุ๊กด้วย
ไม่ใช่กูไม่ได้ระบาย ลูกระบายสีอยู่นี่
เอามาดูอีกพามาดู เบอร์ลินมาฝีมือใครไปดูโน่นไป เดินดู
ฝีมือตรงนี้เบอร์ลิน
เบอร์ลินอ่ะ
ฝีมือตรงนู้นก็เบอร์ลินเหมือนกัน
มา ตรงนี้ล่ะ
ตรงนู้นก็ฝีมือเบอร์ลินครับ
ใครเนี่ย ตรงนี้ฝีมือใครเนี่ย
ฝีมือเบอร์ลินฝีมือเบอร์ลิน
ต้องทำยังไงมันถึงจะหายเนี่ย
มันก็เป็นเส้นๆเลย
เส้น
ใช่
เนี่ยตรงนี้ล่ะใครเนี่ย ฝีมือใคร
แล้วตรงนี้ก็ ฝีมือพี่ฝีมือ เบอร์ลิน
แล้วตรงนี้ล่ะฝีมือใคร
ฝีมือเบอร์ลินเยอะมาก
เยอะมาก
แล้วมันมีงู โยขึ้นมาท้องฟ้าด้วย
มีงูขึ้นบนท้องฟ้าโอ้โหจินตนาการของเด็กเลยเนี่ยจินตนาการของน้องเหรอ
ใช่ ใช่ แล้วมันยาวมาก
มันยาวมาก
มันจะโยกกินคน
อ๋อเหรอแล้วจะทำอีกไหม ไม่ทำนะถ้าทำโดนลงโทษนะอยากเขียนให้เขียนอยากเขียนให้เขียนในสมุดโอเคไหมครับ มานี่แล้วตาถามหน่อยเดินมา อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอาสีเขียวมาเก็บ
อันนี้คืออะไรเนี่ยขีดขีดเนี่ยคืออะไร นี่ตรงนี้คืออะไรอธิบายให้ฟังหน่อย
อธิบายให้ฟังหน่อย
อันนี้คืออะไร
ทะเลเหรอ
นี่
ใช่
มันคืออะไรครับ
ทะเลยาวมาก
เป็นทะเล
ใช่
อ๋อนี่คือทะเลเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ my god จะขำดีไงเอามาสิมานี่มานี่มาถามหน่อยตรงนี้คืออะไร เนี่ยที่นี่คืออะไรเนี่ย ตรงนี้คืออะไรครับ
ที่นี่คือโอลฟาร์ม
ออโลฟาร์ม oh my god
ว่าตาจะโอ้ my god
อยู่ตรงไหนนะออโลฟาร์ม
ก็นี่ไง
นี่เหรอมีอะไรบ้างในออโลฟาร์มออโลฟาร์มเนี่ย
มีอันนี้แล้วก็มีอันนี้
มันต้องมีรถไฟด้วยเหรอ
อันนี้คืออะไร
รถไฟต้องเอาด้วย เบอร์วันนี้เอารถไฟเอาใช้หุ่นยนต์ยกรถไฟ
อันนี้คือออโลฟาร์มแล้วตรงนี้ล่ะคืออะไรอันนี้คืออะไรครับ
ตรงนี้คือ เชือกที่ ถ้าใครดื้อคนนั้นต้องโดนเชือกมัด
ต้องโดนเชือกมัดอ๋อนี่จินตนาการของน้องนี่คือโดนเชือกมัดนี่คือเชือกเหรอครับ
ใช่
โอ้แล้วนี่ล่ะแล้วนี่คืออะไรเนี่ยที่ปากกาเขียนเนี่ยตรงนี้คืออะไรครับ
มาต้องโดนแบบนี้ นี่ ก็จิบเลย
ฝีมือทะเล
ฝีมือทะเลอีกแล้ว
อะไรมันไม่ใช่ฝีมือทะเล ทะเลอะไรจะมีที่นี่ได้
เออน้องชอบทะเลเหรอครับ
แล้วก็ฝีมือ
มันคืออะไรมันคืออะไร
ไดโน
ฝีมือไดโนอ้าวตกลงไดโนหรือทะเล
ไดโน
ไดโนไดโนคือยังไงเป็นตัวยังไง
เป็นเจ็บไหมล่ะ
อย่าเล่นอย่าเล่นเดี๋ยวกำลังสัมภาษณ์น้องอยู่
นี่ไง
นั่นคือตัวไดโนเหรอ เอาเล่าให้ฟังซิมันคืออะไรเหตุการณ์อะไรเล่าให้ฟังหน่อย
ไม่ใช่
แล้วก็ยูอีกตัวหนึ่งด้วย ก็ยูอีกตัวหนึ่ง
งู งูอีกตัวหนึ่งเป็นยังไง มันเป็นอะไรทำไมเป็นเส้นๆอย่างนั้นคืองูแล้วน่ะ
แล้วก็ยูตัวเล็กด้วย
มีตัวเล็กด้วย
อะไรตัวเล็ก
งูตัวเล็ก
งูตัวเล็กอะไรจะเป็นเท่านี้ได้ มันเหมือนไข่กว่าเนี่ย ไม่เหมือนไข่กว่า
แล้ วคนนี้ แล้วถ้าใครมาเตะอันนี้เนี่ย อันนี้มันจะปล่อยเชือกลงมา
ปล่อยเชือกลงมาลงมาลงมาทำไม
มามัดคน
มามัดคนทำไมต้องมัดคนครับ
ปล่อยยูลงมามามัดคน
มัดคนทำไมครับ
ก็ต้องวัดถึงใช่ไหม
มัดเพื่ออะไร
วัดเลย
แล้วก็เห็นสีเขียวมาเต็มเลย
ไหนสีเขียว
นี่
อ๋อสีเขียวเขียวแล้วตรงนี้ล่ะคืออะไรเนี่ยตรงนี้คืออะไรอธิบายให้ฟังหน่อยสิ นี่คืออะไร อันนี้คือ
ไม่ใช่ผมกระบาดตกลงมาเยอะๆเลย
อันนี้คืออะไรครับ
ผมกระบาดใช่ไหมบือ
องค์กบา
อุกกาบาตอุกกาบาตคืออะไร
กำลังองค์กบาตกำลังตกใส่ไดโนเสาร์
อ๋ออุกกาบาตตกใส่ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ตายไหม
ตายก็คุณตาเล่าให้ฟัง
เลยครับ
ป่าครับ
ตายเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
นี่เอ้า
นี่ครับ
ครับอ๋ออันนี้คือไดโนเสาร์ ครับ
นี่ไม่ใช่อันอีกตัวนึง
มีฉลามด้วย
แล้วก็
เดี๋ยวจะเอาอันนึง
นี่ไง
จะเอาอันนึงมาให้ดู
เดี๋ยวเอาอันนึงมาให้ดู
กิ้งก่า
ตัวใหญ่งู
อ๋อ
ก็สองตัว
กิ้งก่ามันตัวใหญ่มาก
ตอนนี้มันก็มีด้วยเดี๋ยวจะอ่านให้ดู
อ้าว วันนี้ เสร็จแล้วระบายสีเสร็จแล้วเหรอครับระบายสีเสร็จแล้วทำอะไรต่อทีนี้
ก็เรียกว่าเอง
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับด้วย
บายบา ย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ